เอาละ ตกลงสำหรับคนพุทธอุเบกขาธรรมจะเกิดได้เมื่อคุณทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วคุณเข้าถึงความจริงของธรรมชาติ ดังนั้น ถ้าเรามีเมตตากรุณามุทิตาแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่เกิดในชีวิตซึ่งไม่พึงปรารถนาถ้าเกิดกับใครซึ่งทำดีมาตลอดเราจะวางอุเบกขาธรรมได้ถ้าเรามีปัญญา แต่ถ้าเป็นคริสต์เป็นมุสลิมล่ะ คุณต้องทำหน้าที่คุณอย่างดีแล้วมีศรัทธามั่นคงในผู้เป็นเจ้า ในขณะที่คนพุทธสอน3ข้อคือละชั่วทำดีทำจิตใจให้เบิกบานด้วยปัญญามุสลิมกับคริสต์เราสอน3ข้อเหมือนกันก็คือ ศรัทธาในพระเจ้าละชั่วและทำดีเห็นไหมสองข้อที่เหมือนกันคือละชั่วทำดีแต่คนพุทธเมื่อละชั่วทำดีแล้วต้องพัฒนาใจให้เบิกบานด้วยปัญญาแต่มุสลิมกับคริสต์เราก่อนละชั่วทำดีต้องศรัทธาในพระเจ้าก่อน ผมได้คำตอบนี้จากคุณดำรงพุทธานตอนที่คุณคณิษฐาพุทธานน้องสาวคุณดำรงเสียชีวิตใหม่เมื่อเกือบ20 ปีมาแล้ว ใครจำคุณดำรงพุทธานได้มั้งครับผม ใครจำได้มั้งครับว่าคุณดำรงมีน้องสาวชื่อคุณคณิษฐาซึ่งเป็นโฆษกที่มีชื่อเสียงมากขอดูมือหน่อยพวกอายุเกิน40จะต้องจำได้ทุกคน อยู่ดีๆ ท่าน เป็นหืดและแพ้ยา เสียชีวิตกระทันหันมุสลิมเรา24 ชั่วโมงฝังเรียบร้อยแล้วนี่เหตุการณ์นี้เกือบ20 ปีแล้ว วันที่2คุณดำรงไม่ต้องรายงานศพมีเรารับเชิญออกทีวีโฆษกเรียนถามคุณดำรงทางทีวีขอประทานโทษครับ คุณดำรงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวพุทธานรู้สึกอย่างไรบ้างครับต่อการจากไปอย่างกระทันหันครั้งนี้ของคุณคณิษฐาคุณดำรงตอบประโยคนี้ผมกระจ่างเลยท่านบอกว่าพวกเราเสียใจครับที่น้องถาจากไปแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ร้องไห้เพราะคุณพ่อแม่เป็นมุสลิมที่ดี เราเชื่อเหลือเกินครับว่าน้องถาซึ่งทำความดีมาตลอดชีวิตขณะนี้น้องถาได้อยู่ในอุ้มพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วและทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาคือพระประสงค์ของพระองค์ ผมถึงบางอ้อเลย ถ้าเป็นพุทธ คุณจะวางอุเบกขาทำได้คุณต้องมีปัญญา แต่เป็นคริสต์เป็นมุสลิมคุณจะวางเฉยต่อการสูญเสียสิ่งที่คุณรักได้ คุณทุกข์จากการสูญเสียคนที่คุณรักเพราะคุณติดอยู่ว่าคนที่คุณรักเป็นของคุณใช่ไหม คนพุทธดับความทุกข์ที่เกิดจากความติดยึดด้วยปัญญาแต่คริสต์กับมุสลิมดับความทุกข์ที่เกิดจากความติดยึดโดยการถอนความติดยึดอันเหนียวแน่นในตัวเราทั้งหมดไปฝากไว้กับใคร ฝากไว้กับพระเจ้าเมื่อเราเอาความติดยึดไปฝากไว้กับพระเจ้าความติดยึดที่เหลือในตัวเราจะมากขึ้นหรือน้อยลง เมื่อน้อยลงความทุกข์จะมากขึ้นหรือน้อยลง และอยู่ดีๆปุถุชนอย่างเราต้องถอนความติดยึดอันเหนียวแน่นในตัวเราไปฝากไว้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เราต้องมีอะไรในพระเจ้าครับผม ตกลงฟังวันนี้ต้องเปลี่ยนศาสนาไหม โอเคไหม พุทธคริสต์อิสลามนั่งฟังร่วมกันได้นี่คือนวัตกรรมเดียวในโลกที่เป็นสากล ผมไปบรรยายเรื่องนี้มาที่มาเลเซียมาแล้ว2 ครั้ง ครั้งหนึ่งหลายรอบเหมือนกัน แล้วกลับเรียนว่า เมื่อพูดที่สถาบันวิจัยของกลุ่มกัวลาลัมเปอร์นั้นผอ.สถาบันวิจัยท่านดีใจมากเลย ในนั้นมีพุทธคริสต์อิสลามนั่งฟังร่วมกันคนจีนมาเลบางคนก็เป็นพุทธ มาเลก็มีคนคริสต์ในสถาบันวิจัยผอ.สถาบันวิจัยท่านเป็นคนมาเลเชื้อชาติจีน ท่านมาบอกขอบคุณหมอที่มาพูดเรื่องนี้ให้พวกเราฟังผมเชื่อว่านักวิจัยทุกคนน่าจะมีโอกาสได้ฟังเรื่องนี้ เพราะที่ผมพูดวันนี้พุทธรับได้ไหม มุสลิมรับได้ไหมคริสต์ก็ควรจะรับได้ เอาละตกลง อะไรคือเป้าหมายของการมีชีวิตอยู่และอะไรคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการล่ะ ทุกวันนี้เราหลงทาง เราไม่ได้ต้องการเงินทองชื่อเสียงหรือแฟนสวยแฟนหล่อนะ เราต้องการความสุข เพราะคนมีเงินกำลังทุกข์มีไหมคนมีชื่อเสียงกำลังเครียดมีไหมคนแฟนสวยแฟนหล่อกำลังทะเลาะกัน เพราะนั้นในขณะที่มนุษย์ทั้งโลก พยายามเอาตัวรอดอย่างมีความสุขเราก็พยายามแสวงหาคำตอบว่าแล้วเราคือใครมาจากไหนเราเกิดมาทำไม ซึ่งเดี๋ยวเราพักจะมาได้คำตอบนี้ แต่ก่อนพักต้องเรียนด้วยว่าเราต้องกลับมาตรงเวลานะ เราจะเริ่มที่เข็มยาวเลขที่11จริงๆเรื่องนี้มันต้องใช้เวลาอีกชั่วโมงครึ่งมันจึงจะสมบูรณ์แต่เรามีเวลาแค่ชั่วโมง5 นาที ผมจะขอตัดบางส่วนออก เอาไงดี จะให้ผมตัดไหมหรือว่าตอนเย็นต้องมีวิชาต่อไปไหม คิดว่าถึง 4:30 ได้ไหม ได้เปล่า
ได้
มีอะไรเปล่า
มี อ๋อเหรอ
ไม่ใช่สิมีวิชาอื่นไหม
ไม่มีวิชาอื่น
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวคุยกับอาจารย์หน่อยแล้วกันถ้าไม่งั้นผมจะตัดบางส่วนออกเดี๋ยวใครมาบอกผมทีได้ไหม นะถ้าคุณอยากจะให้เต็มรูปแบบผมไม่ต้องตัดบางส่วนออก เวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าชั่วโมง5 นาทีผมจะตัดบางอย่างออกไปแต่ไม่ตัดเนื้อความสำคัญนะกัน แต่ผมอยากให้สมบูรณ์ท่านเดี๋ยวไปเคลียร์นิดนึงแล้วกัน เลขเข็มยาวเลิกที่11ผมเริ่มเลยนะ ขอให้ตรงเวลานะเข้าห้องน้ำไม่ดีนะครับผมตอนนี้ใครได้รางวัลแล้วมารับไปเลยก่อนเลยจะได้ไม่ชุลมุนตอนจบ ใช่ครับออกติดก็ได้ครับ